สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ปีที่3ปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำปีของเราก็คือกิจการบทที่20ข้อ25พี่น้องที่รักครับวันนี้เราจะเรียนกันว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา โดยเราจะดูในกิจการบทที่1ข้อ4ถึงข้อ5แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับขอบคุณคุณพ่อมากที่เราได้มาจนถึงคลิปที่900แล้วเราป่าวประกาศถึงการก้าวไปข้างหน้าเรากล่าวประกาศถึงการก้าวไปอย่างเต็มร้อย แล้วขอพ่อทรงโปรดเปลี่ยนจิตใจของเราในขณะที่เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ เราขอรับพระคำของพระเจ้า เพื่อที่จะเชื่อฟังและทำตาม เราป่าวประกาศว่าเราเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์เป็นผู้ที่ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ เราแสวงหาพระองค์พระเจ้าที่อยู่ภายในเราด้วยการตั้งพระองค์ไว้ตรงหน้าฟังพระคำ แล้วเราตัดสินใจว่าจะเชื่อฟัง เราขอพระวิญญาณของพระเจ้ามีอิสระที่จะเคลื่อนไหว ไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูเราขอพระองค์เคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระปลดปล่อยหมายสำคัญปลดปล่อยการอัศจรรย์จะไม่มีใครเลยที่ขาดพระพรเพราะว่าชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตของหมายสำคัญและการอัศจรรย์ขอพระองค์เคลื่อนไหวครับให้มีการก้าวไปข้างหน้ามีการก้าวขึ้นสูงให้มีการถูกยกขึ้นอีกพระสิริหนึ่งขอบคุณคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาละให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักข้างบนอย่างที่ผมบอกหัวข้อในวันนี้หัวข้อย่อยคือว่า แผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาเมื่อเราพูดคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเราหมายถึง Kingdom เนี่ยก็คือการครอบครองโอเคพระเจ้าครอบครองในฐานะกษัตริย์พี่น้องที่รักให้เราดูกันในกิจการบทที่1ข้อ4เนี่ยบอกว่า เมื่อพระองค์หมายถึงพระเยซูทรงทนทุกข์ทรมานแล้วหมายถึงสำเร็จพระราชกิจแห่งการทรงไถ่โอเค ถูกเขาทรมานถูกเขาเฆี่ยนจนแม้กระทั่งสิ้นพระชนม์พระองค์ทรงสำแดงพระองค์กับพวกเขาพวกเขาในที่นี้ก็คือพวกอัครทูตด้วยหลักฐานหลายอย่าง พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ความหมายคือพระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายพูดง่ายๆคือหลังจากที่พระองค์ทนทุกข์จนกระทั่งสิ้นพระชนนั้นโอเคพระองค์ฟื้นขึ้นมาแล้วพิสูจน์ให้พวกอัครทูตเห็นหลายครั้งโอเคด้วยหลักฐานหลายอย่างพิสูจน์ว่าพระองค์น่ะทรงพระชนอยู่ฟื้นขึ้นจากความตาย ทรงปรากฏแก่พวกเขาระหว่าง40วันและได้ทรงกล่าวถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องเห็นยัง คือ เราเห็นแล้วจากสิ่งที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ว่าสิ่งที่พระเยซูเน้นสิ่งที่พระเยซูสอนสิ่งที่พระเยซูส่งพวกอัครทูตออกไปก็คือออกไปประกาศ โอเคประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าโอเคขณะที่พระองค์สนทนากับประชาชนพระองค์พูดถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ในขณะนี้ถึงแม้พระองค์จะตายไปแล้วแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่สิ่งที่พระองค์สอนก็ยังเหมือนเดิมก็คือแผ่นดินของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องยังสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือศูนย์กลางแห่งคำสอนของพระเยซูคริสต์เนี่ยคือเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแต่มันเป็นเรื่องแปลกก็คือว่าโดยความเป็นจริงแล้วพวกเราซึ่งอยู่ในคริสตจักรมานานเนี่ยมักจะไม่ได้ยินคำสอนเรื่องนี้และเน้นซึ่งเราจำเป็นต้องกลับใจใหม่ถ้าพระเยซูเน้นโอเคเน้นแม้กระทั่งฟื้นขึ้นมาจากความตายพระองค์ก็ยังเน้นนี่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเน้นครับโดยเฉพาะในปีนี้ <coughs> โอเคเปลี่ยนการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าผมอยากให้พวกเราตั้งใจที่จะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆว่าแผ่นดินของพระเจ้าคืออะไรซึ่งจริงๆคร่าวๆก็คือเรื่องของการที่พระเจ้าทรงครอบครองพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เอาล่ะพี่น้องที่รักดูต่อไปนะดูต่อไป แต่พี่น้องเห็นแล้วนะว่า แผ่นดินของพระเจ้านะเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาก็คือ ถึงแม้ ทนทุกข์ทรมานแล้วเป็นขึ้นมาก็ยังเน้นเรื่องนี้โอเคต่อไปครับข้อ5ขณะพระองค์ทรงพำนักอยู่กับพวกอัครทูตทรงกำชับพวกเขาว่าอย่าออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มแต่ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดาซึ่งพวกท่านได้ยินจากเราพี่น้องยังประการที่2ก็คือว่าการที่เราจะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นโอเค มันจำเป็นต้องมีการในตอนนี้ก็คือพวกเขาจำเป็นต้องรอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดาซึ่งเราจะดูกันต่อๆไปในวันถัดมาซึ่งจริงๆก็คือพระวิญญาณครับ พี่น้องที่รักการที่จะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าได้นั้นเราไม่สามารถพึ่งกำลังของเราเองไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ไม่ใช่ด้วยแรงแต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นจำเป็นที่จะต้องพึ่งอาศัยพระวิญญาณแต่ให้ผมบอกเรานับตั้งแต่การรอคอยครั้งนั้นนับตั้งแต่พระวิญญาณเสด็จมาในวันเปนเทคอสต์ก็ไม่มีการรอคอยอีก พี่น้องจะสังเกตว่าเมื่ออัครทูต ได้ยินว่าพี่น้องที่สมาเรียเนี่ย ตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์ เปโตรกับยอห์นก็ไปทันทีเมื่อไปถึงก็วางมือให้พวกเขาได้รับพระวิญญาณก็คือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเปาโลเมื่อเจอหน้าก็ถามพี่น้องที่เอเฟซัสทันทีว่าเมื่อท่านเชื่อท่านได้รับพระวิญญาณหรือยังซึ่งหมายถึงว่าการได้รับพระวิญญาณหรือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเนี่ยโอเคมันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่เชื่อโอเคแล้วก็เมื่อประกาศไปปรากฏว่า พวกเขาเนี่ยเชื่อบัพติศมาของยอห์นแต่ยังไม่ได้เชื่อพระเยซูจริงๆก็นำบัพติศมาขึ้นมาบัพติศมาจากน้ำพวกเขายังไม่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเปาโลก็วางมือพวกเขาก็เต็มล้นด้วยพระวิญญาณสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ ไม่จำเป็นต้องมีการรอคอยครับจริงๆเปาโลเนี่ยทันทีที่อานาเนียมาถึงปุ๊บแล้ววางมือให้หายตาบอดเขาก็เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันทีฉะนั้นพี่น้องที่รักจงจำไว้ว่าในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นโอเคจำไว้ว่าแผ่นดินของพระเจ้าเรื่องเนี้ยโอเคหัวข้อนี้เป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาครับ โอเคเน้นตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะขณะที่สอนอยู่กับประชาชน ขณะที่ส่งพวกสาวกออกไปซึ่งจริงๆการ ป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยมันก็คือการป่าวประกาศข่าวประเสริฐนั่นแหละครับทำไมครับเพราะข่าวร้ายก็คือแผ่นดินของมารครับข่าวร้ายก็คือเนื่องจากมนุษย์คู่แรกเชื่อฟังมารโอเคอำนาจการครอบครองสิทธิอำนาจเนี่ยอยู่ในมือของมารนั่นเป็นสาเหตุที่มารถูกเรียกว่าเป็นเจ้าโลกหรือผู้ครองโลกและเนื่องจากมารเนี่ยชั่วร้ายมันก็เลยทำให้เกิดปัญหามากมาย ลักทำให้จนฆ่าทำให้ตายทำให้ป่วยทำลายความสัมพันธ์ทำให้เกิดปัญหาทำให้ติดยาโอเคแต่ข่าวดีข่าวประเสริฐก็คือการครอบครองของพระเจ้าพระเจ้ามาจัดการกับอำนาจของมารดึงสิทธิอำนาจออกมาและเนื่องจากพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีสิ่งดีจึงมาถึงมนุษย์การยกโทษบาปมาถึงมนุษย์พระคุณมาถึงมนุษย์ การหายโรคมาถึงมนุษย์โอเคการหลุดพ้นจากวิญญาณชั่วมาถึงมนุษย์ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงจำไว้ว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาและนี่เป็นสาเหตุที่เราต้องเน้นตลอดเวลาแล้วถ้าเราไม่เข้าใจถ้าคุณเป็นศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์และเป็นพี่เลี้ยงยังไม่ได้เน้นเรื่องนี้ขอให้กลับใจใหม่ครับนี่เป็นหัวข้อที่ต้องเน้นและจงจำไว้ว่าขณะที่เรากำลังป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นเราจำเป็นจะต้องพึ่งพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งปัจจุบันเรามีแล้วเราก็ตามเอเฟซัสบทที่5ข้อ18จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณหมายความว่าการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของนักเทศน์ไม่ใช่หน้าที่ของผมแต่เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคนเราสามารถทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แล้ววิธีง่ายที่สุดคือการพูดภาษาแปลกโอเคเต็มล้นด้วยจงฉะนั้นจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วออกไปป่าวประกาศ แผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามาดูมุมซ้ายล่างพี่น้องเห็นยังคำว่า Love Thailand 111เนี่ยแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111ก็คือภายในปี 2028เนี่ยซึ่งก็คือมีเวลาประมาณ3ปีจะครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเรามีเป้าหมายของการรักประเทศไทย111ก็คือเห็นตัวเลข1ทั้งหมด3ตัวเกิดขึ้น1แรกก็คือมีผู้เชื่อ1ล้านคนตอนนี้เรามีผู้เชื่อ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2มีศิษยาภิบาลผู้นำผู้รับใช้ 10,000 คน1ที่3มีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลผู้รับใช้1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100คน ถึงเวลานั้นเราจะมีคริสเตียน1ล้านคนซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นไปได้โดยตัวเลขธรรมดาก็คือถ้าคน 5-6 แสนคน ทวีคูณเราก็จะมีผู้เชื่อ1ล้านคนพี่น้องที่รักครับโดยเฉพาะในตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปผมหนุนใจให้เราป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณโอเคแล้วเราจะเห็นคนจำนวนมากมายเชื่อพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณเนี่ยเราจะเห็นหมายสำคัญการอัศจรรย์โดยเฉพาะการรักษาโรคและการขับผีเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ ให้ผมบอกเราพระเจ้าใช้ทุกคนโดยเฉพาะคนที่เต็มด้วยพระวิญญาณนั้นคุณจะทำให้ฤทธานุภาพของพระเจ้าไหลมาจากตัวคุณฉะนั้นจงออกไปรักประเทศไทยจงออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าพึ่งพระวิญญาณทำงานร่วมกันกับพระองค์ให้ผมได้ยินและพูดว่า อาเมนเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญมากก็คือ มหาสนิทครับมหาสนิทแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดีด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงไม่ได้จะ จึงแปลว่าพระเยซูเนื่องจากพระเยซูถูกเฆี่ยนไปแล้วเราจึงหายดีไปแล้วฉะนั้นผมป่าวประกาศถึงการหายโรคทุกประการครับการหายจากหูหนวกตาบอดในนามพระเยซูคริสต์โอเคจงมองเห็นจงได้ยินโอเคจงพูดได้ในนามพระเยซูคริสต์อาการน้อยกว่านั้นจงเป็นปกติมะเร็งกล้ามเนื้อร้ายจงตายจงหลุดที่รากโอเคอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงจงหายอาการ foot drop จงหายโอเคเบาหวานความดันจงหายเลือดจงเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์นิ่วในถุงน้ำดี นิ่วที่ไตจงหายจงหายอาการผิดปกติทั้งหมดในร่างกายจงหายในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้เป็นขึ้นจากความตายพระเจ้าผู้ถูกเฆี่ยนเพื่อเราหายดีเราดึงการรักษาโรคซึ่งเป็นข้อเท็จจริงในสวรรค์ออกมาเราป่าวประกาศว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายได้รับการรักษาหายเราป่าวประกาศว่าคำอธิษฐานด้วยความเชื่อทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตโอเคองค์พระเจ้าให้เขาลุกขึ้นยืนเราป่าวประกาศว่าการรักษาโรคเป็นข้อเท็จจริงในฝ่ายวิญญาณเราป่าวประกาศสิ่งนี้ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นต้นเหตุจากอะไรจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์วิญญาณชั่วจงออกไปเราป่าวประกาศว่าไม่ว่าจะเป็นต้นเหตุมาจากวัคซีนอุบัติเหตุจงออกไปจงเป็นปกติด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเราทั้งหลายได้รับการรักษาหายในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องที่รักครับสำรวจครับ ทำบางอย่างที่คุณทำไม่ได้เนื่องจากอาการผิดปกติผมป่าวประกาศว่าคุณหายแล้ว เพราะว่าผมได้กล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อ เราไม่ได้ขอพระเจ้ารักษาเพราะพระเจ้าได้รักษาเราแล้วโอเคคำอธิษฐานด้วยความเชื่อก็คือการเป็นตัวแทนของพระเจ้าสั่งให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปสั่งให้สุขภาพดีมาผมป่าวประกาศด้วยว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์พูดสิ่งดีเพื่อเราครับ พระฤทธิ์พูดอะไรพระฤทธิ์พูดถึงการที่บาปของเราทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกแล้วครับฉะนั้นพี่น้องที่รักถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ผมบอกคุณเลยครับว่าบาปทุกอย่างของคุณถูกยกแล้ว จงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อ ตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าตายบนไม้เขนถูกฝังและเป็นขึ้นคุณรอดแล้วครับโอเคจงดำเนินไปกับพระเจ้าผมป่าวประกาศได้ว่า ความอับอายของคุณถูกเอาออกคุณครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตโรคภัยไข้เจ็บของคุณไม่มีครับความยากจนไม่มีคุณครอบครองคุณมั่งคั่งคำสาปแช่งไม่มีเต็มไปด้วยพระพรวิญญาณชั่วแพ้ไปแล้วเราชนะซาตานโดยพระฤทธิ์และเพราะคำพยานผมป่าวประกาศว่าเราพูดจาสอดคล้องกับพระฤทธิ์ผมป่าวประกาศว่าการงานทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายมารซาตานอยู่ใต้ฝ่าเท้าลูกสมุนมันอยู่ใต้ฝ่าเท้ารับดำเนินอย่างชัยชนะผมป่าวประกาศและปลดปล่อยทูตสวรรค์โอเคจะทำงานให้เกิดหมายสำคัญกับอัศจรรย์ร่วมกันกับเรากับการเปิดเผยสำแดงผมป่าวประกาศว่าชีวิตของเราเกิดผลโอเคมีการปลดหนี้มีหมายสำคัญมีการทะลุทะลวงในคริสตจักรประเทศไทยเป็นประเทศของพระเจ้าเอาล่ะพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันเข้ามาฟังลองดูสัก10 วันและเห็นคุณเข้าใจพระคัมภีร์ดีขึ้นเห็นสุขภาพดีขึ้นเห็นการเงินดีขึ้นผมป่าวประกาศถึงการทะลุทะลวงเช่นเดียวกันกับที่พระเจ้าได้เปิดเผยสำแดงกับผมว่าปี 25 พระเจ้าให้ผมเห็นเลข55บ่อยมาก55คือ25เลข55เป็นเลขสูงอเลาะเลข55ก็คือเลขของพระคุณเลขของความโปรดปรานฉะนั้นผมประกาศถึงพระคุณซ้อนพระคุณความโปรดปรานซ้อนความโปรดปรานสิ่งที่ดีการปลดหนี้ครอบครัวที่รักพระเจ้าลูกหลานที่รักพระเจ้าผมประกาศสิ่งนี้โอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกวันเข้ามาฟังและเห็นตัวเองจำเริญขึ้นให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมอาเมนพระเจ้าที่รักพระเจ้าขออวยพรพวกเราให้พี่น้องที่รักจำเริญขึ้นและก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูงทางเดียวเกิดผลเป็นกลิ่นหอมเป็นตัวหนังสือที่ชัดเจนของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เป็นแสงสว่างที่ส่องให้เห็นทางคือพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์อาเมน